ผมชื่อโอมนะครับวัฒนยูพิชยานุกุลครับ ก็เป็น MD ของบริษัท Worldwide Coffee Group ครับ เราทำธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟแบบครบวงจรครับ ก็ตั้งแต่นำเข้าเครื่องชงกาแฟ จำหน่ายวัตถุดิบอุปกรณ์สำหรับการเปิดร้านกาแฟ รวมถึงการเป็น consult ครับ คอยแนะนำให้กับคนที่สนใจในธุรกิจกาแฟอย่างครบวงจรครับ คือผมมองว่าจะได้ผู้ประกอบการที่กว้างขึ้นจากเดิมเนี่ยเราก็จะได้ผู้ประกอบการที่เป็นร้านกาแฟ เป็นผู้ประกอบการ SME นะครับ แต่ว่าเรามองว่าในงานนี้มีหลากหลาย ทั้งโรงแรมนะครับ ทั้งกลุ่มผู้ประกอบการร้านอาหารภัตตาคาร รวมถึงพวกร้านคาเฟ่ต่างๆ ก็มารวมในงานนี้หมดเลย ฉะนั้นก็เป็นการเปิดโอกาสทางธุรกิจครับทำให้เรามีฐานลูกค้ากว้างขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสที่ดีมากๆในงานนี้ครับ ก็เชิญชวนเลยครับ ใครที่สนใจครับในงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนะครับ ใครทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารทำโรงแรมทำรีสอร์ทครับหรือเปิดร้านคาเฟ่ครับ งานนี้ต้องบอกว่าเป็นงานรวมที่ทุกอย่างครับที่มีความครบวงจร คุณจะมาได้เจอ supply จะมาได้เจอธุรกิจต่างๆครับ ซึ่งเป็นโอกาสที่คุณสามารถที่จะแลกเปลี่ยนครับ แล้วก็อาจจะได้ดีลธุรกิจกลับไปด้วยครับในงานนี้